คลิปนี้ค่อนข้างมาไวไปไวนิดนึง เพราะว่าเผื่อบางคนอยากใช้เวลากับครอบครัวหรือเวลาพักผ่อน แต่ก็เนาะ แวะมาเติมกิเลสให้ทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ลองสวิตช์ใหม่ของทาง Akko อยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ Fairy Silent Switch กับ Penguin Silent Switch เอาจริงๆตัวผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเสียงเงียบๆอยู่แล้วเวลาเราเล่นทั้งทีเราก็เล่นให้มันดังๆใช่ไหมแต่พอคราวนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ Silent Switch เนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยอ่ะลองขอเขามาลองดู สรุปว่าเฮ้ยมันก็ดีมันบอกว่ามันเงียบอะมันเงียบแบบเงียบกิ๊บ อันนี้คือผมพิมพ์อยู่นะก็ยังได้ยินเสียงข้างบ้านปาร์ตี้กันเขาปาร์ตี้มา4 วันแล้วเขายังไม่หยุดเลย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ อ๋อลืม นอกจากสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา ได้ยินเสียงที่เบามากจนได้ยินเสียงข้างบ้านเต้นกันอย่างเต็มที่เนี่ยสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้ยังมาในรูปแบบของ linear และ tactile ความพิเศษของมันคือมันถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายเดียวเลยคือทำให้เสียงเงียบที่สุดและทั้งคู่ก็เสียงออกมาเหมือนกันโดยปกติแล้ว linear กับ tactile ส่วนมากเสียงมันจะมีความต่างกันหรือคล้ายกันแต่นี่เสียงค่อนข้างเหมือนกันแบบมากๆมันเลยทำให้ผมรู้สึกเปิดใจไม่ใช่กับสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้แต่เปิดใจกับสวิตช์ที่เป็นเสียงเงียบทุกสวิตช์เลย เอาเป็นว่าเข้าใจได้เนาะมันคือปีใหม่เขาปาร์ตี้กัน ปีหนึ่งมันผ่านไปไวมากเลยนะถ้าพูดจริงๆอ่ะ ผมทำคลิปมาปีหนึ่งแล้วผมยังรู้สึก เหมือนวันแรกที่ทำอยู่เลยมันรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วผมก็อยากให้ปีใหม่เนี้ยทุกคนได้มีความสุขเหมือนที่ผมมีความสุขถึงแม้คนดูจะน้อย จะไม่ได้ ซับเยอะหรืออะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะทั้งจาก community จากตัวคนดูและจากทุกๆคนที่ติดตามสนับสนุนมาจนถึงทุกวันนี้ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะผมชอบสวิตช์2ตัวนี้มากๆอ่ะ ผม อยากให้ทุกคนได้ลองอ่ะงั้นผมแจก2ตัวนี้เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนเลยแล้วกันโดยกฎในการเล่นมันง่ายๆมากก็แค่กดไลค์กด sub ช่องผมกดไลค์เพจ Keypro แล้วก็ตอบคำถามเล็กๆน้อยๆว่า ปีใหม่เนี้ยสิ้นปีเนี้ย คุณได้บอกรักใครแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนแฟนสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งตัวเอง ผมอยากให้ทุกคนแค่ตอบผมว่า บอกหรือยังไม่ได้บอกแค่นั้นพอครับ ทั้งนี้ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่มากๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เอ้าแล้วมึงหยุดตื้อกันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ว้าว